สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ HappyMeebaan นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูวิธีการตั้งเสาโดยนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างเสาเหล็กกล่องนะครับ นี่นะครับ เป็นอาคารโครงสร้างเหล็กกล่อง หรือที่เราเรียกว่า ไทซีนะครับของ Happy Warehouse ผมจะพามาดูวิธีการตั้งเสาโดยการใช้ ตัวพุกเคมีนะครับว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับโทรมาได้เลยครับ หรือ HappyMeebaan ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ทำที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม ก่อนอื่นผมพาเพื่อนๆมาดูแบบผลิตก่อนนะครับ เป็นอาคารที่เราติดตั้งกันวันนี้นะ คืออาคารขนาดหน้ากว้าง สามสิบ เมตรนะครับ ลึก ห้าสิบสอง เมตร แล้วก็มีกันศาสตร์ยื่นซ้ายขวานะ ยื่นออกไปข้างละ หก เมตร ลึก สี่สิบ เมตรนะครับ โดยโครงสร้างของเราเนี่ยจะมีโครงสร้างเสาทุกๆ สอง เมตรเลยนะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีตมีแผ่นใส นะครับ นี่นะ ตัวนี้เลยนะครับ มีโครงทัด มีจันทัน มีแปมีผนังเมทัลชีตวิ่งรอบอาคาร นะครับ ตรงนี้เราออกแบบมา เป็นโครงสร้างเหล็กกล่องนะครับ เพื่อให้น้ำหนักเบาที่สุดเนื่องจากทำบนพื้นที่เช่านะครับ ลูกค้าไม่ต้องการที่จะลงฐานรากหนัก เราก็เลยต้องออกแบบมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สามารถโยกย้ายได้ทั้งหมดเลยนะครับผม หลังจากหมดสัญญาเช่านะ มาดูตัว โครงสร้างที่เราผลิตจากโรงงานกันดีกว่าครับ อันนี้เราผลิตจากโรงงาน แล้วก็เตรียมมาติดตั้งหน้างานนะครับ วันนี้เราขนตัวเสาตัวจันทันนะครับ ตัวกรอบของ เกล็ดระบายอากาศมาเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างออกแบบโดยวิศวกรรมจากโรงงานนะครับ อันนี้คือโครงสร้างเสานะครับ เป็นเสาเหล็กกล่อง สองคูณสี่ นะ วิ่งทุกๆ สอง เมตรรอบอาคาร หลังนี้กว้าง สามสิบ เมตรนะ ทำให้ต้องมีเสากลางหนึ่งต้นนะครับ ตลอดแนว วิ่งตลอดแนวนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะ เราทาสีมาจากโรงงาน แต่ถ้ามีรอยถลอกเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บสีให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เชื่อมเพลทมาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมายิงพุกเคมีติดเข้าไป เนื่องจากเป็นโครงสร้างโคฟอร์มนะครับ เราใช้การยิงพุกเคมี ตัวนี้เป็นตัวจันทันนะครับ จันทันจะเป็นเหล็กกล่อง สองคูณสี่ ประกบ เป็นคู่นะครับเนี่ยครับ ตามสไตล์ Happy Warehouse ของเรานะครับ ในโครงสร้างเหล็กกล่องโครงสร้างเบาที่เหมาะกับพื้นที่เช่า หรือเหมาะกับโกดังที่ต้องการลงทุนต่ำ คืนทุนไวนะ ท่านสามารถ เพื่อนๆสามารถเลือกนะ โครงสร้างนี้ได้เลยนะครับ มาดูตรงอื่นกันต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นจันทันเหมือนกันนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะ เห็นไหมครับ เหล็กกล่อง สองคูณสี่ ประกบ นะ แต่หนังสืออันนี้จะเป็นของกันศาสตร์นะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นของกันศาสตร์ ตัวนี้เป็นกรอบนะครับ กรอบเกล็ดระบายอากาศ หลังนี้มีเกล็ดระบายอากาศสูง ห้าสิบ เซนติเมตร วิ่งรอบอาคาร ยกเว้นด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกตัวกากบาทนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวโครงซอยนะครับ สำหรับประตูที่กว้าง สี่ เมตร เราติดเอาไว้ให้สำหรับเผื่อที่จะลูกค้าติดตั้งประตูม้วนได้เลยนะครับ นี่เป็นเหล็กกากบาทนะครับ คาดกากบาท ตรงนั้นนี่เราเตรียมเสานะครับ อันนี้ก็เป็นเสาที่เราเตรียมมาจากโรงงานเช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสตัดโบลต์นะครับ ที่เราเตรียมมาจากโรงงานนะ เพื่อที่จะไว้สำหรับยึดโครงสร้างเสานะ เรามีเพลทมีเสามาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เราจะใช้พุกเคมีนะครับในการยึด หนึ่งเสาก็ใช้สี่ตัวนะครับ เริ่มต้นก็คือช่างก็จะดูแบบนะว่าเรามีตำแหน่งเสาตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะทำการตีลายนะครับ ตีลายเสาก่อนนะครับนะหามุมหาฉากให้เรียบร้อย ตีลายแล้วก็กำหนดจุดว่าเสาต้นไหนนะครับ อยู่ตรงไหนตามแบบเลยนะครับ แบบเขาจะกำหนดมาแล้วนะ ฝั่งว่าประตูอยู่ตรงไหนนะ ดังนั้นก็จะเตรียมเลือกเสาที่เรากำหนดมาเนี่ย ที่เราออกแบบมาแล้วเนี่ย มาวางตามจุดต่างๆนะครับ เตรียมพร้อม นี่คือเสาต้นมุมที่เราไว้สำหรับทำฉากทำลายนะครับนะหลังจากได้ลายได้จุดแล้วนะครับ ก็ทำการเจาะแล้วก็ฝังพุกเคมีลงไปนะครับ ฝังสตัดโบลต์ลงไป หลังจากนั้นก็เอาเสานะครับ มาทำการเสียบเข้าไปในตัวสตัดโบลต์ เสาของเรานะครับเชื่อมเพลท แล้วก็ทำรูมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ติดตั้งอย่างเดียวนะครับ ไม่ยากเลยนะ เสียบเข้าไปแล้วก็ทำการใส่แหวน ใส่น็อตเข้าไปให้เรียบร้อย จะเห็นว่าโครงสร้างเนี้ย เราเน้นเสาจำนวนมากวิ่งรอบอาคารนะครับ เพื่อวิศวกรเขาออกแบบมาเพื่อให้เสาแต่ละต้นเนี่ยน้ำหนักน้อยนะครับ ดังนั้นลูกค้าสามารถออกแบบฐานราก ไม่จำเป็นต้องหนักมากนะครับผม เพื่อที่จะ เซฟต้นทุนในการทำฐานราก นะ เหมาะสำหรับที่ผมบอกเลยนะ คนพื้นที่ตัวเองก็ได้ที่ต้องการลงทุน แล้วก็คืนทุนไวเพราะทุกอย่างประหยัดหมดนะครับ หรือไม่ก็บนพื้นที่เช่านะครับ เราไม่ต้องลงฐานรากหนัก โครงสร้างพวกนี้สามารถเคลื่อนย้ายถอดประกอบเอาไปใช้ใหม่ได้หมด หมดสัญญาเช่า เราก็เพียงแค่ถอดแล้วก็ย้ายออกไป นะครับ วิศวกรของ Happy Warehouse เราสามารถออกแบบทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเล็กโครงสร้างใหญ่ นะฐานรากแบบ เข็มกลวงหกเหลี่ยมหกเมตรสุดตามสภาพ หรือจะเป็นฐานรากแบบ เข็มตอกยังชั้นดินดานนะครับทำได้หมดนะครับ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของลูกค้าและงบประมาณของลูกค้านะครับ แต่ทุกอย่างก็ยังคงอ้างอิงหลักการวิศวกรรมทั้งหมดนะครับ เรายังรับประกันโครงสร้าง สิบ ปี รั่วซึม สาม ปีเช่นกันนะ นี่คือภาพรวมนะครับของการติดตั้งโครงสร้างเสาแล้วไง เดี๋ยว มีความคืบหน้าในการทำ หลังนี้นะ ผมจะมาอธิบายเพื่อนต่อใน อี พี ต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ ถึงจังหวะนี้แล้วใครยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเลยนะครับผม อย่ารอให้คลิปจบนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม นี่คือเทคนิคในการติดตั้งโครงสร้างเสาโคฟอร์มของเรานะครับ บนพื้นที่เช่า นะครับ ฐานรากประหยัดโครงสร้างประหยัดนะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้เลยครับ หรือ HappyMeebaan ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หรือทักมาที่ ไลน์ แอท HappyMeebaan ที่ผมแปะไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับผม ใต้คลิปนี้เลย โอเคนะครับ เราเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ